กำลังจะตั้งโต๊ะจีน ไฟดับอะไรดับแขกเหลือกลับหมดเลยก็เลยเก็บม้วนเสื่อม้วนเสื่อตอนนี้ ลุกครึ่งกล่องลุกครึ่งกล่องปูเสื่อใหม่ <laughs> เตี่ยฮะอีช่างต้องลุกหรือเปล่าฮะเตี่ย <laughs> เคยฟังไหมคะ เคยฟังเปล่าเรื่องนี้จำได้ไหมคะใครจำไม่ได้ใครจะฟังอีกใครฟังซ้ำบอกมา <laughs> จะเล่าให้ฟัง <laughs> ไม่ฟังก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เล่า <laughs> หากเรียกลุงเรียกอาที่ไร หัวใจจะวาย แทบหมดความหมายของชายชาตรี ไปไปตัวอะไรเนี่ย ยุ่งกับเขาจริงตัวนี่ ไม่ชอบตัวเองเลย เขาตีเลย เกิดนานไปนิด หัวใจคนหนุ่มก็ช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สามหมื่นวัน ท่านยมบาล จะให้ไปไหนก็ไป คอยขอร้องให้น้องเรียกพี่ ฝืนใจเอาหน่อย เป็นหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจไป steam ในตรงตรงระเบียงอ่ะมันมันเครื่องมันขึ้นความร้อนแต่ไม่รู้เข้ามาข้างในจะร้อนหรือเปล่านะคะนี่เข้ามาข้างในนะคะ คนละ location กัน <laughs> ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอ ชิดใกล้ แต่ฉันไหนเธอห่างฉันไป ทุกที่ ช่างไม่มีน้ำใจ ใยดี ต่อไมตรีสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่เราพบกันคล้ายเพื่อน แต่ดูเหมือนมีสิ่งเร้าใจ ไว้วัน ปล่อยให้รุมสุมสวงนานวัน เปลี่ยนเป็นฉันรักเธอ ไม่เคยเผยความในใจ หากวันไหนเผยใจกลัวเกลอ เฝ้าคอยแต่ลง ละเมอ ยามเมื่อเธอห่างไกล อยากให้เธอได้มองเห็นใจ ฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งมิตรชายชิดใกล้ จะคู่ควรเสมอเธอเพียงใด สุดแต่ใจของเธอ stream มาครึ่งชั่วโมงแต่ได้เวลาแค่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนาที เพราะว่ามันดับมันดับสักครึ่งหนึ่งอะ เกินเกินชั่วโมงด้วย เน่เน่เน่ชายน้อยชายน้อย เขาบอกว่าให้เกียรติสตรีเด็กและคนชรา เรานี่ชอบหาเรื่องสตรีนะ เด็กเราก็หาเรื่องคนชราเราก็หาเรื่อง หาเรื่องเขาทั่วเลยเรานี่ มีเรื่องทั่วราชอาณาจักรเลย ศัตรูรอบทิศ เข้าใจไหม ครับ ครับ ผมจะพันตูกับพวกมัน ผมจะพันตูกับพวกมัน โปรดให้เกียรติสตรีเด็กและคนชรา เข้าใจไหม สุภาพบุรุษหน่อยผมอะ สุภาพบุรุษแก่ จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ คิดว่ามีสักคนเข้าใจ ไม่คำนึงว่าเขาเป็นใคร ไม่สนใจว่ามาจากไหน ใครก็ได้สำหรับตัวฉัน ถ้าเขานั้นชอบฉันจริงใจ พร้อมจะให้ฉันพร้อมจะให้ ดวงใจดวงนี้ให้เขาไปเลย ดวงใจดวงนี้ช้ำมาครั้งหนึ่ง ความเจ็บยังตรึงเหลือที่จะเอ่ย ถ้าใครเคยช้ำเช่นฉัน